ปาด งามขึ้นกว่าเก่าเนาะ
จอย
จ้อย พอดีงามแล้ว เฮ้ยเนาะ มาได้พอกันในหอบลายมือพี่น้อง นี่ เป็นจังได หึ คิดฮอดกันอยู่วะ
โดย
มืดเด้นะมันนี่มืด คิดถึงกันอยู่ไหม
ทอด
คิดฮอดอะไรวะ
โดย
เบิ่งจับไม้นะวะ นี่ เอฟ ซี ว่า ไปหากันครั้งแรกเนี่ยกอดเลยเด้อเพิ่นว่ากอดบ่ได้เพิ่นว่ากอดบ่ได้ ผิดผีเอ้า ซื้อ กินเลยเขา
ยัง
เอา
กำลังดังไฟ
สิเฮ็ดหยังกิน
คิดว่าสิต้มหมี่กิน
โอ้ต้มเหนียวปลาทู เห็นว่ามัก แล้วก็มักม่วง อากาศร้อนๆจังซี่กินมะม่วงอ้ายก็อยากกินคือกัน
โดย
อืม
อ้ายกินแล้วข้าว
เนาะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยเสกแล้วแต่การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวสอนไช ชาแนล อีกแล้วพี่น้อง ก่อนอื่นเบิดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง บ่ขอบใจขอบบุญขอบคุณน้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ก่อนอื่นเบิดบ่าวสอนไชก็ขออนุญาตนำ ช่องอาตูน ชาแนล อีกแล้วพี่น้องเพราะว่า สิได้นำเอาข้อมูลเนาะบางช่วงบางตอนจากช่องเพิ่น มาให้ เอฟ ซี บ่าวสอนไชได้เบิ่งได้ชมอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย อ่าอย่าลืมเข้าไปเบิ่งเข้าไปชมคลิปเต็มอยู่ช่องอาตูน ชาแนล เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคลิปนี้ก็ บ่าวตูนเนาะก็ได้มาหาน้องบอง อ่าเป็นปกติแล้วพี่น้อง หลังจากที่ว่าเพิ่นได้คลำเนาะ <coughs> สิบปลายกว่ามื้อพี่น้อง ที่บ่ได้ไปหามาสู่น้องบองแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้มาหาน้องบองเป็นปกติแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า เอฟ ซี หลายๆคนก็ <coughs> คงสิอยากเห็นเนาะ อ่าบ่าวตูนมาหาน้องบองครั้งแรก อ่าในมื้อที่ว่า อ่าหลังจากที่ว่าเซาคลำเนาะพี่น้องเพิ่นก็มาเรือนน้องบองเนาะ เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาก็ไปเบิ่งไปชมคลิปน้องพร้อมกันเลยพี่น้อง
กินแล้วแต่ว่าสิกินอีก โดนบ่ได้กินข้าวกับเจ้าไป
โดย
พ่อแม่ไปไสมื้อนี้ บ่
อยู่เฮือน
ยังอยู่เฮือนบ่
แม่ไปเวียกค่ะ
อืม แม่ไปเวียก เวียกใด
บ่ฮู้
ฮู้อยู่บ่ว่าอ้ายจะลงมา
ฮู้
คือว่าฮู้ ฮะ
แชตเด้
อ่าคิดว่าดอกคิดว่า คิดว่าบ่จือ
<laughs>
โอเคเอา แต่งกิน แต่ว่าอ้ายนี่รู้สึกว่าอิ่มแล้วอ้ายก็ เป็นจังไดบ่ได้พอกันดนเป็นจังไดอุ๊ยมืดเด้ บ่ เอ้า ปิ้งแล้วก็คุยไปนำแล้วก็ปิ้งไปนำเลยไปเบื้องนั้น นั่น <coughs> เป็นจังไดบ่ได้พอกันดนรู้สึกจังได บ่ ฮะ ฮู้ว่าอ้ายจะลงมาแต่งตัวท่าบ่แล้วนั่นเลยแล้วว่าแต่งตัวปกติ
ปกติ
อืมบ่ต้องแต่งตัวงามก็ได้ อ่านี่พี่น้องเอ้ย ดนนะ จักมื้อ นับแต่นั้นมาจักมื้อ
สามอาทิตย์
สามอาทิตย์ คันสามอาทิตย์ก็ยี่สิบเอ็ดวันพี่น้อง เกือบฮอดเดือนว่าโอ้ยนะ บ้านเมืองจักบ้านเมืองก็ยังมักคลำ คลำนั่นคลำนี่อยู่แต่ว่าถ้าอำพรอำพรว่าบ่ได้คลำนะ
อำพรก็ต่าง
บ่ได้ต่างคือกันบ้านเดียวกันสิ จังได เห็นอยู่อำพร
ไปท่าแตงบ่
แม่นมื้อนี้อ้ายไปแท้งไปแปลงรถ
เพิ่นไปแปลงโทรศัพท์
แม่นบ่ อ้ายไปแปลงรถ จ้ะ แล้วแล้วเสียหญ้า
แล้ว
อืม เงินผู้ใหญ่ให้บ่
โดย
เพิ่นให้ออกนามบ่อ้ายเบิ่งอยู่เบิ่งแต่เบิ่งบ่สุด
บ่ได้ออกนาม
อืม เพิ่นเคยเสียหาอ้ายบ่ผู้นั้นคิดว่านะ
เคย
เคยเนาะ อืมเท่าไรเพิ่นให้มา
อืม เท่าใดเนาะ สองพันบาท แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งท่านหนึ่งนี่แม่นน้องบ่ได้ถ่ายคลิป
สองพันบาท คือบ่ถ่าย
เวียกหลายช่วงนั้น
มันเป็นของเพิ่นและมันเป็นของผู้ใหญ่เพิ่นเราต้องถ่ายให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นเห็นนะนะ แล้วจุดประสงค์ของเพิ่นเนี่ยเพิ่นให้แนว จุดประสงค์ของเพิ่นน่ะนะเพิ่นให้ให้เฮ็ดหยังน่ะนะเงินนั่น
ให้ หาคนมาเสียหญ้านี่แหละเพิ่นให้
อ่า
หนึ่งพัน บาทบ่ พอดีมื้อนั้นแม่นน้องไปร่วมงานของน้าบ่าว ไปช่วยเวียก และแม่ก็ไปมื้อนั้นหั้นแหละแล้วก็เอิ้นพี่น้องไปนำ
<coughs> เออก็จังซี้ถ้าเป็นจังซั่นอะนะสมมุติว่าน้องค้าน้องไปบ่ทันในมื้อที่แม่พาไปก็ไปเฮ็ดแต่เงินอย่าฟ้าวจ่าย
ก็ยังบ่ทันได้จ่าย
หลังหลังจากแล้วเออหลังจากแล้วแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็ไปจ่ายผู้ใดแน่ที่ไปมื้อนั้นไปจ่ายเพิ่นเพิ่นเห็นน่ะนะหรือถ้าผู้ใหญ่เพิ่นว่าบ่เป็นหยังบ่ถ่ายก็ได้ก็บ่เป็นหยังแต่ถ้าเพิ่นว่าถ่ายก็ถ่ายก็เป็นการดีคือกันเพราะเฮาก็ได้คลิปแน่มีคลิปลงซั่นแค่แน่แล้วบ่เจ็บเป็น
แค่แน่แล้ว
อืม <laughs> แค่ว่าเห็นเห็นนำคลิปสาวอัมพรเต้นอยู่โอ้โจ้
คลิปใด <laughs>
จากเต้นจากไปห้องเพลงจากอึกกระทึกคึกโค้ง
คลิปใด
คลิปอัมพรลงสตอรี่นะห้องเพลงเลย
อ๋อพอดี
งานดองบ่
แม่นนั่นงานดองหลานมื้อซืนนี่บ่
อืม
อำพรเพิ่นฮ้องเพลงก็ก็เลยข้อยก็ไปยืนนำหั้นนะยืนเป็นหมู่ผู้เดียวเพิ่นบ่กล้า
อืม อ่า อ่าโอเคเอาปีงแล้วไหมไปได้แล้วได้จัดการเลยหิวเข่าได้
ต้มหมี่
อ้าวสิต้มมี่
อยากกินแบบร้อนอะ
อ่าแล้วแต่สันต้มก็ต้มคือบ่บอก
ได้ซื้อหมี่มาแล้ว
อ่า
แล้วก็ไข่กับอันนั้นน้องสิจงให้พ่อแม่
มา โอเค
เพราะว่าแม่เพราะว่าแม่กินหมี่บ่ได้
แกะจบ อืมแล้วแต่สันก็ซื้อมาลายอยู่จงให้พ่อแม่นำมาแล้วอืมเอาเดี๋ยวเราเลยอันนี้ก็คือข่าวดีของบ่าวตูนที่บอกเมื่อนั้นว่ามีข่าวดีนี่แหละข่าวดีสิได้มาหา <laughs> ได้มาหาน้องบองเพิ่นอ่าเจ้านี่พี่น้องอ่าเจ้าคือหลายแท้น้ำ
สองถุงเด้อ
สองห่อบ่
เด้อ
หลายได้น้ำเนี่ยมันสมเป็นแกงบ่ตั้งกองไว้ <coughs> แล้วก็คุยกัน วันที่หยังมื้อนี้
บ่จื่อ
โอ้ขนาดวันเจ้ายังบ่จื่อ เจ้าจื่อหน้าอายอยู่บ่
<laughs>
บ่ หึ
หน้าอ้ายจื่ออยู่ วันนั้นบ่จื่อ
อืม
นับแต่ออกโรงเรียน
นั่นจะเอาเฮียนบ่จื่อเลย
โดยบางมื้อจื่อบางมื้อ้บ่
โอ มื้อนี้วันจันทร์ วันที่เก้า <coughs> อ่า <coughs> ลืมลืมเว้าเนาะ <coughs> บ่าวตูนนี่ผู้หนึ่ง เป็นคนอินอินกับการเมืองไทยพี่น้องเอ้ยอินกับการเมืองไทยคือแบบว่า คือมันลักษณะคล้ายๆคล้ายๆคือเบื้องหนังเลยนะพี่น้องเอ้ยคล้ายๆคือเบื้องหนัง ติดตามการเมืองไทยโอ้ย ลุ้นว่าพรรคใดพรรคใดได้ที่หนึ่งอันดับหนึ่ง อืม ก็มีพรรคที่มักอยู่พี่น้องเนาะ พรรคที่มักกันนะ แบบบ่ได้มักเป็น ตัวบุคคลแต่มักพรรคเลยแบบ มักอุดมการณ์ เพิ่นเมื่อวานนี้แหละ เพิ่น จัดการเลือกตั้งหยอดบัตร บัตรเลือกตั้ง เพิ่นได้พรรคพรรคภูมิใจไทย ได้อันดับหนึ่ง พรรคประชาชนได้อันดับสองพรรคเพื่อไทย อันดับสามโอ้บ่ตูนเบิ่งเลยเลยข่าวในเบิ่งทุกมื้อ คันเข้าหน้า หน้า YouTube ยามใดนี่ขึ้นฟีดเลยการเมืองไทย แล้วก็พรรคที่บ่ตูนรู้สึกว่าเบิ่ง มงคลกิจ เอ่อนะอยากรู้ว่านโยบายเพิ่นดอกเป็นว่าไง นโยบายของเพิ่นเนี่ย ฟื้นชีพไดโนเสาร์ ให้เลี้ยงคือม้าเพิ่นว่า ไปดาวอังคาร อุ้ยหลายอย่างนะตลก <coughs> ให้ซื้อข้าวเปียกมาแล้วนะแต่ร้านนี่ปิด บ่เห็นเปิดก็เลย บ่ได้ซื้อ
อ่านใหม่นี่บ่
แม่น หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเราก็ไปพุ่นได้
ไปไส
ไปบ้านใหม่ น้องบ่เคยไปจักเทื่อไปสู่ไปสวนกับเบิ่งนี่บ่
เบิ่ง
ถามแท้เลยตอนน้องเบิ่งแน่คิดอยู่บ่ว่านั่นแม่นเฮือนข้อย
<laughs>
หรือว่าโอ้เฮือนไอ้ตูนหรือว่าคิดอยู่ว่าเออนั่นเฮือนเฮา เจ้าคิดแนวใดความจริงเลย ฮะ
ก็เรือนเราหั้นแหละ
บ่มีดอก ใส่ไข่บ่
โดย
อืมหลายโพดเจ้าสิกินหมดบ่ อ้ายอิ่มแล้วได้อ้ายได้ กินข้าวมาแล้วแล้วก็จึงมา
พอหั้นเด้
เออเนาะ น้องบวนเด้ ป้า
ซื้ออันนั้นให้
อืม
แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันลุกแต่บ่อน
มันสบาย
โดย ซื้อเห็ดเข็ม
เห็ดเค็มให้เพิ่น
โดย
เพิ่นมักกินเห็ดเค็ม
บ่แม่นมักแต่ว่ากินได้
กินได้แต่เห็ดเค็ม อันนี้แบบคาร่ำเองบ่หรือว่าแพทย์หมอให้คาร่ำ
เค็มประเภท แบบคลำเอง
โอ้ย หากปรึกษาแพทย์หมอก่อนว่าเราเจ็บแบบนี้ เราเจ็บแบบนี้เรากิน แบบอ่าตัวอย่างว่าเราเจ็บคอเรากินเห็ดเข็มได้
เวลาที่เพิ่นกินเพิ่นว่าบ่ได้รู้สึกหยังเพิ่นก็กิน
ความหมายคือคันกินเนี่ยบ่ได้รู้สึกหยังกินเลย
โดย
โอ้นั่นบ่เศร้าดอกบ่เศร้าเจ็บ ตัวอย่างเจ้าเจ็บหัวเป็นหวัด แล้วไปกินแม่ยาปลาร้ายาซาลาเนี่ย มันรสชาติอะไรขมเค็มหวาน มันก็ต้องขมแต่เฮาบ่มักกันแหละรสชาติฮะ ตัวใดเฮาบ่มักรสชาติตัวนั้นแหละมันสิดี อันว่าเรื่องว่าเรื่องยาเด้ มันเป็นเรื่องแบบประเภทแนวกิน <laughs> ก็ ก็อิงตามพี่น้องแล้วแต่ นับแต่นี้เป็นต้นไปพี่น้องสิได้เบิ่งน้องบองกับบ่าวตูนทุกมื้อเลยพี่น้องเนาะ อ่า พ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอบอกขอบใจหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่ อ่าช่วยสนับสนุนแล้วก็คิดฮอดคิดถึง บ่าวตูนเองแล้วก็น้องบองก็คิดฮอดคิดถึงเช่นกันแต่ว่าก็เฮ็ดหยังบ่ได้เพราะว่าเว้าเรื่องอยู่นำกันในบ้านเมืองเนาะเฮาอยู่หลายคนเนาะ สมมุติเพิ่นถือแนวนั้นเฮาไปขัดขัดขืนเพิ่น ลักษณะเฮาบ่มีการร่วมมือนำเพิ่น อืม การนับแต่นี้ต่อไปพ่อแม่พี่น้องจะได้เห็นเลยบ่าวตูนกับน้องบอง คันบ่ทุกมื้อก็ เกือบว่าทุกมื้อพี่น้อง จะได้เห็นแบบนั้น แล้วก็พ่อแม่พี่น้องได้เห็นอยู่ว่าคอมเมนต์มีอยู่ว่า เอฟ ซี เพิ่นเสร็จมาแบบประมาณว่ามื้อใดผู้เจ้าจะได้เห็นกัน
อืม
มีบ่
อืม
<laughs> อ้ายก็เพิ่นเสร็จหาหลายหลาย ดีใจนำเด้อบ่าวตูนพรุ่งนี้ได้ไปหาน้องบองแล้วเพิ่นว่า
มื้อนี้ก็เซ็ตว่าไอ้ตูนเข้ามาหาแล้วบ่
<laughs> เพิ่นเพิ่นเสร็จมาบ่
โดย
ที่จริงเนี่ยบ่าวตูนว่าสิลงมาแต่เช้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่า รถเพก็เลยเข้าไปในเมืองเข้าไปแปลงรถก็ได้เช็ดหาน้องเพิ่นอยู่แต่บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นอ่านหรือบ่ตอนนี้อยู่ท่าแตงเด้อมาแปลงรถได้เบิ่งอยู่บ่
อ่านนะ
อืม
จักโมง
โอ้นี่บ่แม่นหนึ่งโมงแล้วบ่สองโมงแล้วบ่อ้าวไม่ใช่โทรศัพท์เอออยู่นี่วันนี้ประตูนมาแต่ท่าแตงไปได้ซื้อของกินให้ให้ให้สร้างซื้อของกินให้ทีมงานสร้างเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าฟ้าโยงลงมานี่แม้แต่ประตูนซื้อของกินแล้วไปให้ทางสร้างเพิ่นแล้วก็ประตูนไปเอาอุปกรณ์การถ่ายคลิปแล้วก็ตีลงมานี่เลยโอ้หนึ่งโมงแล้วนะบ่ายหนึ่งโมงบ่ายหนึ่งโมงแล้วพี่น้อง <laughs> มื้ออื่นเดินทางเด้อ
ไปใส่
ถ่ายคลิป
อยู่บ้านใด
ไปนำกันเด้อไปบ้านปลายไปบ้านไปสรุปห้องน้ำน้องลอยอายยังไม่ทันได้สรุปห้องน้ำน้องลอยแต่ประตูนประมาณคร่าวๆนะห้องน้ำน้องลอยประมาณอยู่มูลค่าการสร้างประมาณหกล้านปลายหกล้านปลายนั่นแหละแต่ว่าประตูนได้รับงบประมาณแปดล้านสำหรับของน้องลอยก็สิแต่ว่าก็สิสรุปเบิ่งว่าเท่าใดแท้ที่เหลือก็สิเอาไปให้ทางน้องลอยเพิ่นอันนี้มันเฉพาะนำบ่ตูนแต่ว่าเงินนำน้องบองยังบ่แล้วว่ากินเบิดแล้ว
<laughs> ยังนะ
<laughs> น้องๆเพิ่นเอ่อกับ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 อันเงินที่นำน้องน้องน้องบองเพิ่นแล้วสิเบิ่งว่ามันยังเหลือเท่าใดก็สิไปให้ทางแม่น้องลอยเพิ่นแล้วก็สิเบิ่งว่าทางแม่น้องลอยเพิ่นสิซื้อหยังสิเอาไปเฮ็ดหยังเงินจำนวนนั้นแต่ว่าแน่นอนแหละเอาไว้ซื้อแพมเพิร์สซื้อแนวกินแนวยากให้น้องลอยหั่นล่ะก็ก็พ่อแม่พี่น้องจะได้เห็นเบาตูนน้องบองไปถ่ายคลิปอาจจะบ่ได้ไปนำกันทุกมื้ออันนี้เบาตูนการันตีบ่ได้ว่าเบาตูนน้องบองจะได้ไปนำกันทุกมื้อแต่ถ้าบอนใดที่มันรู้สึกว่ามันง่ายๆแบบง่ายแน่ก็สิพาน้องมันไปถ้าบอนใดมันยากก็สิบ่พาไปประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยอืม คนถ่วงอายลายเด้ ทั้งจอยทั้งดำครับว่าเดี๋ยวนี้โอ้ยทุกคลิปเลย คอมเมนต์นี่ยังก็มี คนเซ็ตก็มีอยู่ในเฮือนก็มี ในเฮือนแม่มักถ่วง จากแม่เอื้อยอิหยัง เอื้อยน้องสาว โอ้ยเจ้าคือจอยคือดำแท้จะไปเฮ็ดหยังมา <laughs> เพิ่นว่า มาพี่น้อง ต้มมีน้องบอง เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เออเถอะ เราตุนก็บ่ได้ซื้อหยังมาให้มาได้ซื้อปลาทูแล้วก็ซื้อไข่ไก่ไข่นึ่ง
จะเด้อโอน
อืม
ซื้อให้เลยเด้หั่น
ซื้อแต่แบบ บ่หลายเด้อ
หลายแล้ว
เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนซื้อ ซีนแล้วก็มากิน ซอยจุกินซอยจุ กินอยู่เฮือนอ้ายก็ได้ ไปกินอยู่พุ่น นั่งดิ
ไปเอากระทะ
ไปเอากระทาด
สิกินอยู่นี่
แล้วแต่เด้นั่นไป อาจจะ ปอด ต้มมี สบายสบายพี่น้องเลย สมมุติเด้อไปอยู่เฮือนอ้ายสมมุติเด้อ
<laughs>
อ้ายต้มมีเนี่ยต้องได้กินได้
ก็กิน
แม่นเลือกกินแต่แนวแซ่บๆมีเงินซื้อได้แล้วก็
โอ้ มีนี่ก็สุดเซฟสำหรับน้องแล้ว
สุดแซ่บแล้วบ่เนี่ย
เนอะ
โอเคกันซั่น อ่าไปอยู่เฮือนอ้ายจะได้ซื้อมามาไว้เลย สิบแก๊สเลย จนหน้าเป็นหมี แล้วก็ทรงผมสิเป็นทรงผมหมีแบบนี้ <laughs> เอาพี่น้องก็หลังจากที่น้องบองกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพาน้องไป ยามแล้วว่าไปเบิ่ง เฮือน พี่น้องเนาะอยู่พุ่นละ อยู่บ้านเบาตูน อืมสิพาน้องเพิ่นไป ก็แรงๆก็สิได้เข้ามาอีกเข้ามาส่งน้องเพิ่น ก็อย่าลืมติดตามเบิ่งพี่น้องว่าเป็นจังใดจังใด อืม เอาพี่น้องมาเด้อกินมีเด้อบัดนี้เด้อ
มาเด้อ
เอาเบิ่งจักคำหนึ่งเบิ่งเบิ่ง
ยังฮ้อนเด้อ
อืมอันนี้บ่อ้าย
โดย หน่อยเดียว
อืมได้แล้วกินบ่หมดเพราะอ้ายกินข้าวมาแล้ว ได้ยินเสียงจังหน่อย อืม เอฟ ซี ว่าได้ยินเสียง มีบ่อาหารโปรดของเจ้า
โดย
อืม อุ๊ยฮ้อนเด้ มาเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> กินต้มหมี่กับไข่ไก่สีมือน้องบองดนน่ะบ่ได้กินโอ้ย อืม รสชาติเหมือนเดิม อืม <coughs> อืม เอากิน ต้มเองกินเองนะเจ้า <laughs> กิน
มาถ่าย
อืมมาตาย <laughs> ฮะมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้ออยากมืดในจักหน่อย อืม พอดีเลยไปบ้านอายจักหน่อย เอาเครื่องยัดใส่กระสอบ มาซัก เครื่องอ้ายเปื้อนให้ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ <coughs> บ่าวตูนบ่ฮู้สิบรรยายพี่น้องเอ้ยที่ได้มาหาน้องมื้อนี้เป็นมื้อแรก บ่าวตูนบ่ฮู้สิบรรยายให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังว่าความรู้สึกแบบ รู้สึกแนวใดอะนะ มีแต่แบบคำเดียวเลยรู้สึกดีใจ แล้วก็จนบ่ฮู้สิเว้าพี่น้อง แซ่บบ่ กินให้อิ่มได้
แซ่บ
แซ่บบ่
โดย
กินบ่มะม่วง
จักหน่อย
<coughs> จักหน่อย โอเคพี่น้องป๊าดจนเกลี้ยงเลยปู๊บ่ตูนกะด้นแล้วบ่ได้มากินข้าวนี่เกลี้ยงเลยแซ่บหลายยังแซ่บคือเก่าเนาะ
โดย
แต่ว่าสิแซ่บกว่านี้ถ้าได้กินแจ่วที่เจ้าตำ
<laughs>
อ่าจ้ะโอเคไปเมียนแล้วก็กินม่วงแล้วเปล่าไปพุ่นไปเบิ่งไปไปเบิ่งงาน
โดย
อยู่เฮือนพุ่นละเบิ่งทางทีมงานสร้างเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้บ่ตูนก็ยังบ่ทันได้อัปเดตเพราะว่ามีแต่ซื้อข้าวเออซื้อของกินไปให้เมื่อกี้นี้แล้วก็มานี่เลยไปเมียนเอาพี่น้องเอ้ยโอ้ดจ้ะอ่าแดดมื้อนี้แดดจางปางเลย <coughs> อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านน้องบองพี่น้องอ่าจ้ะดนแล้วบ่ตูนเนี่ยเว้าแล้วเว้าอีกเว้าแล้วเว้าอีกอันว่าดนเนี่ยอืมไปไปนุ่งเสื้อใหญ่แล้วก็สิได้เดินทางไปพุ่นหรือว่าน้องสิพักผ่อนก่อนบ่หรือว่าจังไดแล้วไปเลยบ่
โดย
ไปเลยเนาะไปไปนุ่งเสื้อใหญ่มันร้อนเด้มาใหม่โอเคโอเคพี่น้องมาแต่ว่าไอ้นุ่งเสื้อใหญ่แล้วก็จะได้เดินทางไปพุ่นละไปอัปเดตเบิ่งเฮือนซานบ้านซองไปฮอดไซแล้วพี่น้องเนาะอืมเอาสำหรับคลิปนี้บ่ตูนก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยตั้งแต่นั้นมาอ่าก็คลิปแรกก็อาจจะบ่ได้เซอร์ไพรส์หลายๆคนแต่ก็บ่เป็นหยังก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆถ้าอ่าบ่ตูนเฮ็ดหยังมันบ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเนาะอ่าบ่ตูนเองก็รู้สึกดีใจที่ได้มาหาน้องเพิ่นที่จริงก็เพราะว่าเราก็ได้ร่วมกันทุกมื้อถามว่าได้เห็นกันมีมีความตื่นเต้นใดบ่ก็เว้าอันนี้เว้าตรงๆเด้อ <coughs> ก็บ่ได้ตื่นเต้นแฮงอะนะเพราะว่าเราก็ได้คุยกันทุกมื้อทางโทรศัพท์อะนะได้ร่วมกันตลอดอะนะก็บ่ได้ตื่นเต้นแฮงอะนะก็เห็นก็ก็ปกติธรรมดาทั่วไปพี่น้องก็ก็มันมันดีมันดีอย่างหนึงคือดีได้เห็นหน้ากันได้ปากซึ่งหน้าซึ่งกันซึ่งกันและกันหั้นนะแต่ว่าที่ผ่านมาก็คุยแต่ทางโทรศัพท์แล้วก็วิดีโอคอลประมาณนั้นพี่น้องเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวตูนก็สิขอจบคลิปตัวนี้ก่อนแต่ว่าเจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้บ่าวตูนขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อก็อย่าลืมติดตามเบิ่งในหนึ่งวันมื้อนี้น้องบองกับบ่าวตูนเฮ็ดหยังแหน่แล้วก็ไปไสมาไส